ดูนี่
จ้า
ร้อนมากเลย
เมื่อกี้เดินไปนู้นยัง
ร้อนจ้าร้อนละอุ ร้อนละอุทำไมวัน
ทำไมครับ
มันมีร้าน
นี้ตากล้องเยอะจังเลยคะ
เราโอ้โหครับ
ขออนุญาตให้เรียนเชิญให้ชิมฟรีจะเป็นเนื้อหมูล้วนแล้วก็เอ็นหมูพริกไทย
มี มีให้ชิมใส่ อันนี้ใส่ยาเสน่ห์ไหมครับ
รักกูหลงกูไม้นี้
โอ้โห ตายแล้ว
กินแล้วงงตรงนี้ไม่ต้องไปงงที่รถ
เดี๋ยวเราต้อง
งงแค่ตรงนี้พอ
เดี๋ยวเราต้อง
ตัวนี้เอ็นนะจ๊ะ นี่จ้าอันนี้เอ็นแบบกรุบกรุบพริกไทยดำนี่ค่ะเราจะเทไปไปขายไปไป หมูก็จะนุ่มนวลเด้งดึบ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 อันนี้ลวกแล้วนะจ๊ะ
มีแบบ
ครับ
ไม่ต้องตกใจจ้ะ
อร่อยเลยครับขอบ
ถ้าเย็นไม่ต้องกังวลใจค่ะผ่านน้ำร้อนนะคะ
เนี่ยครับคือแม่ค้าบอกว่าเป็นเอ็น
ต้มไปแล้วเหรอครับ
ฝากร้านต้มแล้วค่ะ
ต้มมาแล้ว
ต้มตั้งแต่ตี 5
อืม
ขายตั้งแต่9 โมง
ครับถึงกี่โมงครับ
ถึงตลาดเหรอคะ
ไม่ใช่ขายกี่โมงถึงกี่โมง
อ๋อขายจนกว่าลูกชิ้นจะหมดอะค่ะมีเป็นโกดังเลยค่ะพี่จ๋า
ครับ โอ้
จ๋าขายดีมากค่ะ
ลูกชุบอร่อยค่ะ
เดี๋ยวผมเดินไปดูของฝากที่มันเป็น ขึ้นชื่อของที่นี่ดีกว่า อันนี้อะไร อันนี้เชโป
โอหวานลาลีค่ะ
อ๋อครับเชโปนะครับผม โอ้โห35นะครับ3ถุง100ใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้35 3 ถุง 100แล้วก็มี 50
อ๋อ อ๋อครับผม ครับผม
นี่ค่ะ ออกรายการนี่จ้ะ
อ๋อออกรายการนี้ด้วยนะครับเป็น ต้นตำรับอร่อยเชโป ราชบุรีนะครับสุด บอกเบอร์โทรนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
เบอร์โทรตามไหนครับ
ตามข้างบนนี้เลยค่ะ 0832231116 ค่ะ
อ๋อ ครับผมการันตีนะครับการันตีออกช่องโทรทัศน์ด้วยนะครับนี่ หัวไชโป๊อร่อยนะครับของฝากราชบุรีนะครับอยู่ที่ตลาดดอนหวายนะครับ นะครับเดี๋ยว อีกสักพักเดี๋ยวเพื่อนผมเดินมานะครับ
ค่ะ
เขาทำช่องอาหารเดี๋ยวเขาเดินมาครับผมสวัสดีครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นของฝากนะครับ ขนมตาลขนมตาลนะ ขนมตาลลูกชุบโห นี่ลูกตาลของแท้เลย
ก่อนได้นะจ๊ะผัดไข่อร่อย
นะคะไปผัดกับยำจ้า
ครึ่งโล50 บาททุกอย่างเลยจ้ะไม่ต้องล้างไม่ต้องปรุงนะคะพี่ ชิมได้เลยนะคะของเจเสมียนจ้าครึ่งโล 50 บาททุกอย่างเลยนะคะยำกินนะข้าวต้มอร่อยนะคะ
อันนี้ก็
ชิมได้นะคะเฮีย
เยอะนะครับหัวไชโป๊นะครับ
ชิมก่อนได้
ขอบคุณครับ
ถ่ายได้เลยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหัวไชโป๊เหมือนกันนะครับ
นี่แบบสับค่ะ
อ๋อ ขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะเฮีย
อ๋อครับบอกเบอร์โทรนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ065ค่ะ123ค่ะ1357ค่ะ
ครับผมก็สนใจก็สอบถามนะครับที่นี่เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะมีช่องอีกช่องหนึ่งเดินมาทางนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาทำเกี่ยวกับรีวิวอาหารนะครับ
ค่ะไชโป๊จะเสมียนค่ะชิมก่อนได้นะคะผัดไทยอร่อย
ขอบคุณครับ อ๋อครับผม
ไม่ต้องวางไม่ต้องปรุงนะคะพี่
นะครับของฝากนี่เยอะเลยนะ ขนมหวาน สังขยาหม้อแกงโอ้ อันนี้ปลาหวานนะ ปลาหวานนะครับปลาหวานสมัยเด็กๆชอบเลยเนี่ย <laughs> ข้าวหมากนะ โอ้อันนี้ข้าวหมากสูตรโบราณนะครับถุงละ10 บาทนะ ขนมผิงนะเนี่ย สมัยเด็กเป็นขนมที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยนะ เพราะว่าพ่อเขาจะซื้อมาประจำนะครับขนมอันนี้ นี่เป็นของแห้งนะครับเป็นพวก มะตูมแห้งนะ ร้านนี้ ส้มโอ ขาวน้ำผึ้งนะครับ ขนมเยอะเลย ขนุนนี่เยอะเลยนะขนุนเพชรราชานี่เยอะเลย ไปเดินต่อไปนะครับก็สำหรับท่านที่อยากได้ของฝากนะน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวนี่ เยอะนะครับเยอะเลยน้ำตาลมะพร้าวน้ำผึ้งนะครับมะเฟือง มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมะเฟืองจัมโบ้นะครับเมื่อก่อนอยู่ที่บ้านนอกผมมีนะ
ไปไว้สอบถามได้นะ มาจากวัดจอมเพชรขอที่นั่งลงเรือกันก่อนได้ค่ะคุณพี่เชิญจ้า
กะปินะ อันนี้เป็นกะปิ โอ้ไตปลาก็มี
ไปไหมคะสอบถามได้นะเชิญเลยค่ะรอบนี้เที่ยวนี้ค่ะนะล่องเรือ
โอ
ไปถึง้วัดไร่ขิงวังปลากันค่ะ
มีล่องเรือด้วยนะ
ล่องเรือกันไปทานอาหารกันไปแบบมีบรรยากาศได้เลยค่ะรอบนี้เที่ยวนี้สนใจจองบัตรจองตั๋วลงเรือตรงนี้ได้เลย
ดอง
เชิญท่านล่องเรือกันนะด้วยเรือ
เป็นของฝากเหรอครับโอ้เป็นข้าวหมาก
ข้าวหมากสุบลาจ้า
ข้าวหมาก ข้าวหลามตัด โอ้ของป้าเล็กนะครับตอนหวายนะ
นี่ค่ะป้ายใหญ่ๆขายค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอครับเบอร์โทรตรงนี้ใช่ไหมป้า เจ้าแรกนะในตลาดดอนหวายนะครับ087โอ้ เดี๋ยวนะป้าแป๊บหนึ่ง
เชิญเลยค่ะไปไหมคะคุณพี่ล่องเรือสอบถาม
รู้สึกว่าเขาจะเปิด ขายมานานแล้วยังครับป้า
ฝากจองตั๋ว
เจ้าแรกในดอนหวายค่ะป้า
เจ้าแรกเลยนะ
ค่ะ ป้าคนในตลาดจ้ะ
ครับ
คนพื้นที่20 กว่าปีแล้วค่ะที่ขายมาเป็นเจ้าแรกค่ะแล้วโอท็อปด้วยนะคะ
เป็นข้าวหมากเป็นข้าวหมากแบบ
มีดอกอัญชันดอกอัญชันเราปลูกเองนะคะ
เป็นสีนี่คืออะไรอ๋อเป็นดอกอัญชันเหรอ
ดอกอัญชันปลอดสารแล้วนี่ข้าวเหนียวดำ
อ๋อมันมีหลายแบบนะ
ค่ะแล้วโอท็อปด้วยค่ะ
อ๋อเป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะครับ
ขาย แค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อครับผมนะครับ
ขายเสาร์อาทิตย์จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับป้าขอบคุณนะครับก็ขอเชิญนะครับตลาดดอนหวายอันนี้เป็นข้าวเหนียวตัดเหรอ
ใช่ค่ะ ข้าวเหนียวตากถั่วเราคั่วนะคะคั่วเองค่ะ
อืม
มันจะหอมถั่วคั่ว
เป็นถั่วคั่วนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยว
จ้ะ
อีกสักแป๊บหนึ่งเพื่อนผมเดินมา เขามาทำอีกช่องหนึ่งครับขอบคุณครับ หลังจากเดินส่วนที่เป็นอาหาร ผลไม้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนตลาดสด โอ้ ขาหมูทอดนะ โห น่ากินเลยอะ โอ้โห อันนี้ปลาทอดนะครับ ฝั่งนี้มันเป็นอะไรอะเดี๋ยวไปดูสิ อ๋อไข่
พริกขี้หนูแหละ
โอ้ขอโทษครับ
พริกขี้หนู
น้ำตาลนะครับฝั่งนี้ ผมจะเดินทางไหนก่อนเดี๋ยวเดินทางนี้แล้วกันนะครับ คือตรงนี้มันจะมีท่าลงเรือด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู อันนี้แคบหมู อ๋อมีน้ำพริกหนุ่มนะครับ น้ำพริกหนุ่มก็คือต้องกินคู่กับแคบหมูนะครับ อันนี้เขาเรียกหมูกระจก อ๋อครับ ขายถุงยังไงครับนี่ อ๋อนี่แคบหมูนะครับเจ้าอร่อยเลย แคบหมูกระจกนะครับ เบอร์โทรตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับร้านหมูกระจกนะครับวัดดอนหวายนะครับผม ก็การันตีความอร่อยนะครับขอบคุณครับ อ๋อไข่เค็ม อ๋อไข่เค็มอันนี้ไข่เค็มใช่ไหมครับ
ไข่เค็มจ้ะไข่ขาวไม่เค็มมากจ้าเค็มปลาเค็มหมูมีนะคะ เนื้อไม่แข็งแป้งไม่มีนะคะพี่
อ๋อ
ข้าวเหนียวก็มีนะคะราคา
อ๋อครับผมครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับร้านนี้ก็เป็นพวกกุนเชียงปลานะครับกุนเชียงปลา ก็หมูฝอยนะครับ แม่ค้ามีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทรเหรอคะ
เบอร์โทรอ๋อนี่
ร้านจงรักค่ะ
ครับผม
80808 099 4965 ค่ะ
ครับร้านจงรักนะครับ
เดินที่ตลาดน้ำดอนหวายกันนะคะ
ครับผมตลาดน้ำดอนหวายนะครับผม ก็เป็นของฝากอีกร้านหนึ่งนะครับไข่เค็ม
ตลาดน้ำดอนหวาย
กุนเชียงนะครับ
ปลาเชียงหมูของเราไม่มีแป้งนะคะพี่ทอดแล้วไม่แข็งเนื้อไม่มีแป้งนะคะไม่หวานไม่มันไม่แป้งจ้ะพี่จ๋า
นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยว
ฝอยเราทำเองนะคะกรอบๆใหม่ๆเลยจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นี่เลยค่ะใส่ถั่วตัวใหญ่มากที่อร่อย
อ๋อปลานะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ
ถ่ายไปเลยค่ะ
ปลาโอ้โหน่าทานมากเลย
เอานี่สวยตัวเล็กๆพี่หนูให้ดูอะไรนี่เนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยค่ะพี่
อ๋ออันนี้ตัวอ้วนเลย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะปลาทูแม่กลองปลาทูมันค่ะพี่ถ้าตัวนี้เป็นพวกปลาส้มมาจากกำนันจุนค่ะพี่
ตัวใหญ่นะ อ๋อ ครับผม
ค่ะ
บอกเบอร์โทรแม่ค้านิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะร้านคุณหลิงค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรเหรอคะเบอร์ 0958758820 ค่ะ
ครับผมครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะค่ะข้าวเกรียบเห็ดหอมก็ถ่ายไปได้นะคะ
ของฝากอ๋ออันนี้ข้าวเกรียบเห็ดหอมเหรอ
เห็ดหอมข้าวเกรียบค่ะ
ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ
ค่ะ พี่ไม่แพงค่ะ3 ห่อ 100 เราขาย
3ห่อ 100นะครับ
ค่ะทำเองและทำมาใหม่ๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตลาดดอนหวายนะครับผม
ตลาดน้ำดอนหวายค่ะนี่ปลากดค่ะพี่
ตลาดน้ำดอนหวาย อันนี้ปลากด
อันนี้ปลากดนี้ไปต้มโค้กต้มยำได้นะคะอร่อยค่ะ
อ๋อปลาที่เขา ตากแห้งมา
แหนมดอนเมืองค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะทานอร่อยร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่หน่อย
ขอบคุณครับ ก็การันตีความอร่อยนะครับที่นี่
ค่ะด้านนี้
เจ้าอร่อยเยอะเลยนะครับห่อหมกปลาช่อน
เข้ามาเลยค่ะ
โหร้านห่อหมกปลาช่อน ห่อหมกปลาช่อน อันนี้เบอร์โทรเลย ห่อหมกปลาช่อนนะครับ เจ้าอร่อยนะครับขอบคุณนะครับ หัวปลาพุงปลานะครับ ผมเริ่มร้อนแล้ว อันนี้เป็น ลูกชุบ ของฝากนี่เยอะเลยนะ ถ้าใครอยากจะมาซื้อของอร่อยๆต้องมาที่นี่เลยนะครับผม
105
ของอร่อยเยอะเลยนะครับพวกไข่เค็ม หัวไชโป๊นะ นี่ไก่ย่างบางตาล ไก่ย่างบางตาลนะครับ
ไก่ย่างบางตาลจ้า
ครับผม
ได้แล้วค่ะ ค่ะ รับเป็นแบบไหนดี
ขายตัวยังไงบ้างครับ
ตัวละ200ค่ะ
อ๋อครับผม
ครึ่งตัว110 บาท
อ๋อ
ถ้าเป็นหน้าอกมาละ50จ้ะ
อ๋อไม้ละ50นะครับ
ข้าวเหนียวห่อ10 บาทค่ะ
อ๋อครับผมครับเบอร์บอกเบอร์โทรนิดนึงเบอร์โทรนี้ใช่ไหมครับข้างหน้า เบอร์โทรข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
087นะครับ087 098 414 9352นะครับ ก็เป็นไก่ย่างนะครับไก่ย่างบางเตยนะครับ ไก่ย่างบางตาลนะครับผมออกชื่อผิดนิดนึงนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงนะครับ
ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะจะเลิกค่ะ
อ๋อครับผมนะครับก็ให้มาเดินนะครับตลาดน้ำ ดอนหวายนะครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิดนึงนะครับ
ไก่ย่างค่ะเข้ามาเลือกก่อนได้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเพื่อนผมเดินมา เขาจะมาถ่าย ปลาทู โอ้ปลาทูสวยเลย ปลาทูเจ๊ ลือเจ๊เกลือปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับ
ได้จ้า
150โอ้คุ้มเลย120
โอ้นั่นซื้อไปไม่อร่อยตัวใหญ่อ่ะ เนื้อมันไม่มันแข็ง
ตัวใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวต้องมาซื้อ
ลองหมดแล้วเนี่ย
ของฝาก
ทำใหม่ทำใหม่จ้ะ
อันนี้เดินเข้ามาข้างในนะครับ
ขนมปังสูตรนมสดสูตรจากพาราเพชรเลยจ้ะร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวชิมได้เลยจ้ะชิมได้เลยจ้ะ
อ๋อ อ๋อครับอันนี้เป็น
ได้ชิมฟรีนะใหม่ๆตัวเตาจ้ะ
ปังกรอบนะครับ ปังกรอบ
วันนี้เจ้าแรกเจ้ามือใหม่มาพักประกอบนมสดเจ้าแรกเจ้ามือใหม่นะคะไปเรื่องชิมได้เลยจ้ะใหม่ๆทำใหม่จ้ะใหม่ๆตัวเตาจ้า ชิมไม่ซื้อว่าจะน่าชิมฟรีชิมได้ทุกคนนะคะก็ใหม่ทำใหม่จ้ะใหม่ๆตัวเตาจ้า
ขอบคุณครับ อันนี้ปลาสลิดนะครับปลาสลิด
ขนมปังสูตรนมสดสูตรจากพาราเพชรเลยจ้ะ
โอ้
ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวชิมได้เท่าได้ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวใหม่ทำใหม่จ้ะ ไว้เลือกไว้ชิมได้นะคะ ชิมไม่ซื้อไม่ว่าจะน่าชิมฟรีจ้ะก็ใหม่ทำใหม่จ้ะใหม่ตัวเตาจ้า
250นะครับปลาสลิด ปลาทูนะครับ ก็เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับแม่สงวนนะครับปลา อันนี้เป็น สูตรโบราณนะครับ เขาเรียกอะไร ต้มเค็มนะครับต้มเค็ม ปลาทูต้มเค็ม เต้าหู้นิ่มโอ้อยากซื้อกลับไป20 บาท ไม่เห็นแล้วอยากซื้อเลย ขาหมู อ๋อขาหมูทอดนะครับเป็นพวก เป็ด พะโล้ ขาหมูของดีวัดดอนหวายนะครับตลาดน้ำดอนหวาย ผมต้องเดินไปทาง
หมูหวานหมูแผ่นจ้ารับเลยค่ะ
อ๋อครับผมของ
หมูหวานหมูหยองมีนะคะ หมูแท่งค่ะ
ตอนนี้ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับลึกเข้ามาอีกนะ ประเภทปลานี่เยอะเลย โอ้ปลาช่อนแดดเดียว260นะครับ ที่ทอดแล้วก็มีนะ ขอโทษครับ โอ้ยตกใจ อันนี้ผมเดินเข้ามาในซอกเล็กๆนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นด้านในตลาดเก่านะ ก็จะเป็นพวกน้ำพริกนะครับ พวกน้ำพริกพวกหมูแผ่นนะ พวกหมี่กรอบนะครับ น้ำพริกต่างๆนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเดินค่อนข้างแคบนะ ก็แนะนำนะครับตลาดนี้ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ผมว่ามาเสาร์อาทิตย์น่าจะของเยอะนะ ขนมหวานต่างๆนี่เยอะเลย ไปเดินเข้าไปด้านในนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นตลาดที่เป็นของฝากผลไม้นะครับ โอ้อันนี้ เขาเรียกอะไรเนี่ย มะม่วงกวน พวกพุทรากวนนะ นี่นะเขามีให้ชิมด้วยนะ ผมพาเดินเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่ามันสุดตรงไหนนะครับนะ อันนี้คือ พะโล้นะเป็ดพะโล้ โอ้ต้มกันตรงนี้เลยนะครับ รู้สึกเป็ด นายโอนะครับ ขึ้น หลายช่องเลย ช่องคุณต่อยด้วยนะครับ เป็นร้านดังเลย
ในโอดอนหวายจ้าเลือกเลยครับลงมาเลยครับท่านมีแพนั่งเชิญเลยครับ ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวจ้าเชิญเลยจ้าในโอดอนหวายจ้า
ก็ร้านค้าที่นี่ก็คือร้านค้าที่ขึ้นชื่อ ในดอนหวายนะเอ้า <laughs> มาอุดหนุนเนี่ย
ซุปอร่อยค่ะ
จ้า
ร้อนมากเลย
เมื่อกี้เดินไปตรงนู้นยัง
ร้อนจ้ะร้อนละอุ ร้อนละอุทำไมวัน
ทำไมครับ
มันมีร้าน
นี้ตากล้องเยอะจังเลยคะ
รอโอ้โหครับ
ขออนุญาตให้เรียนเชิญให้ชิมฟรีจะเป็นเนื้อหมูล้วนแล้วก็เอ็นหมูพริกไทย
มี มีให้ชิมใส่ อันนี้ใส่ยาเสน่ห์ไหมครับ
รักกูหลงกูไม้นี้
โอ้โห ตายแล้ว
กินแล้วงงตรงนี้ไม่ต้องไปงงที่รถ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องรู้
งงแค่ตรงนี้พอ
<laughs> เดี๋ยวเราต้อง
ตัวนี้เอ็นนะจ๊ะ
อืม
นี่จ้า
อืม
อันนี้เอ็นแบบกรุบกรุบพริกไทยดำนี่ค่ะเราจะเทไปไปขายไปไป
อืม อืม
หมูก็จะนุ่มนวลเด้งดึบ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 อันนี้ลวกแล้วนะจ๊ะ
มีแบบ
ครับ
ไม่ต้องตกใจจ้ะ
อร่อยเลยครับขอบ
ถ้าเย็นไม่ต้องกังวลใจค่ะผ่านน้ำร้อนนะคะ
เนี่ยครับคือแม่ค้าบอกว่าเป็นเอ็น
ต้มไปแล้วเหรอครับ
ฝากร้านต้มแล้วค่ะ
ต้มมาแล้ว
ต้มตั้งแต่ตี 5
อืม
ขายตั้งแต่9 โมง
ครับถึงกี่โมงครับ
ถึงตลาดเหรอคะ
ไม่ใช่ขายกี่โมงถึงกี่โมง
อ๋อขายจนกว่าลูกชิ้นจะหมดอะค่ะมีเป็นโกดังเลยค่ะพี่จ๋า
ครับ โอ้
จ๋าขายดีมากค่ะ
ลูกชุบอร่อยค่ะ
ใช่
อ๋อลูกชุบนะครับลูกชุบอันนี้ร้านลูกชุบนะครับ
ชุบค่ะ ลูกชุบอร่อย
อ๋อครับ
ชิมก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แล้วช่วยแนะนำด้วย
ลูกชุบนะครับ
คุณแอดลูกชุบชาววัง
คุณแอดนะครับเบอร์โทรอะไรครับ
วันนึงเนี่ยขายเป็นตันเลยเหรอครับ
วันก็ขายได้
0819258746 ค่ะติดต่อได้นะคะทำเองขายเองค่ะ
อ๋อ แต่นี้เป็นลูกชุบนะครับลูกชุบ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อเนี่ยนะครับ
ทำเองขายเอง
กล่องละ150นะครับก็เป็น
ทำเองขายเองค่ะ
ขนมลูกชุบ เดี๋ยว
จ้าแม่กลับมาแล้วเอาอะไรดีจ้านี่ค่ะเดี๋ยวดูวิธีการขายนะคะจะได้งงตรงนี้ไม่งงที่รถ
ค่ะมีเป็ดมีการ์ตูน
ครึ่งโลหนูขายอยู่หน้าร้านแต่จริง 180 บาท
ครับผมมีการ์ตูนนะครับเป็นลูกชุบนะครับขนมลูกชุบ
แม่ค่ะ อันนี้คือครึ่งกิโลกรัมค่ะ
ดูได้ค่ะ ลูกชุบอร่อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวผมถ่าย
แถมฟรีอีกถุงหนึ่งไปเลยค่ะ
โลโก้นี้เท่านั้นนะคะของดี
ฟรี
อ๋อของคุณแอดนะครับดูนะครับขอบคุณครับ
จริงค่ะ แจกค่ะ
มาเลยค่ะ
อารมณ์ดีเต้นค่ะ
ลูกชุบอร่อย